สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงศึกษาธิการ เตรียมความพร้อมคณะทำงานจัดงานวันเด็ก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยิ่งใหญ่อลังการ พร้อมกิจกรรมสุดพิเศษจากสถานทูต นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะทำงานจัดงานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า สำหรับการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กระทรวงศึกษาธิการมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตรและนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบที่ให้ความสำคัญกับงานวันเด็ก โดยในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการได้มีการเตรียมความพร้อมการจัดงานและพร้อมประสานงานให้กับหลายๆหน่วยงานมาร่วมกันจัดกิจกรรมทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ซึ่งหลังจากนี้กระทรวงศึกษาธิการจะมีการตั้งคณะกรรมการเข้ามาดูแลการจัดงานปลีกย่อยด้านต่างๆ คณะอนุกรรมการพิจารณาคัดเลือกเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ การคัดเลือกเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยค่ะ โดยนายสุรศักดิ์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่างานวันเด็กแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กระทรวงศึกษาธิการจะจัดขึ้นยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิมแน่นอน เพราะการจัดงานวันเด็กแห่งชาติของกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบได้เชิญสถานทูตประจำประเทศไทยของประเทศต่างๆมาร่วมออกบูธกิจกรรมที่กระทรวงศึกษาธิการด้วย โดยขณะนี้มีสถานทูตอิตาลีประจำประเทศไทยและสถานทูตประเทศกลุ่มอาเซียนได้ติดต่อเข้ามาเพื่อร่วมกิจกรรมงานวันเด็กของกระทรวงศึกษาธิการแล้ว โดยมั่นใจว่างานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีการจัดกิจกรรมของเด็กที่มากขึ้นและยิ่งใหญ่มากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ตามนโยบายท่านรัฐมนตรีและ ท่านของท่านนายกรัฐมนตรีด้วยการให้สำคัญให้ความสำคัญของวันเด็กแห่งชาติโดยจัดแน่นอนครับการจัดก็ที่กระทรวงศึกษาธิการหรือหน่วยงานไหนที่พร้อมในสถานที่ตั้งของตัวเองก็ให้หน่วยงานเหล่านั้นจัด เพียงแค่ว่ากระทรวงศึกษาธิการเป็น เป็นอะไรฮะเป็นผู้ประสานในนามรัฐบาลในการจัดงานวันเด็กแห่งชาตินะครับก็ยินดีทั้งคนที่จะมาร่วมจัดที่ ที่กระทรวงแล้วก็ยินดีทั้งที่หน่วยงานต่างๆทั้งส่วนกลางและภูมิภาคที่จัดที่สถานที่ตั้ง ที่จะจัดงานวันเด็กร่วมกันทุกคนให้ความสำคัญนะครับเด็กและเยาวชนแล้วก็มีการพูดคุยเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับ เรื่องการตั้งคณะกรรมการเมื่อกี้นะครับกรรมการ การจัดงานดูแลปลีกย่อยต่างๆ เรื่องของอนุกรรมการที่จะพิจารณารางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ เยาวชนผู้เด็กและเยาวชนผู้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ โดย ก็มีคณะกรรมการรับผิดชอบนะครับ เพื่อจะพิจารณา แล้วก็ได้ทำหนังสือ ไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเรื่องของ การอะไรขอ คำขวัญอะไรเงี้ยก็ธรรมชาติ เดี๋ยวท่านนายกก็จะมอบคำขวัญวันเด็ก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ก็จะได้นำมา
ค่ะ
เผยแพร่ แล้วก็พิจารณาเรื่องหนังสือตีพิมพ์ของวันเด็กแห่งชาติซึ่งทำเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ ในหนังสือที่จะมีผลงานของเด็ก มี วารสาร มี ข้อความ มี สิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วก็สิ่งที่สำคัญในในเนื้อหาต่างๆ ต้องขอบคุณสถานทูตนะ สถานทูตซึ่งผมว่าไม่น่าจะมีได้เข้ามาเท่าไหร่
อืม
แต่ปีนี้หลายๆสถานทูตติดต่อมานะ
อื
วันนั้นท่านท่านทูตอิตาลีมา
ม
ท่านท่านรัฐมนตรีก็เชื้อเชิญ แล้วท่านก็สนใจ อยากจะเอากิจกรรมดีๆของสถานทูตอิตาลี
อืม อ๋อ
และท่านปลัดก็รายงานว่า
อืม
สถานทูตของอาเซียนเราเอง หลังจากการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนนะครับ
ค่ะ เออค่ะ
ไม่ว่าจะประเทศต่างๆในอาเซียนก็ก็ตอบรับที่จะมาร่วมกิจกรรมในวันเด็กแห่งชาติอย่าง หลายสถานทูตนะครับ อันนี้ก็ได้หนึ่ง
อืม
และเรื่องของเอกชนก็เนี่ยส่วนตัวผมก็ได้รับการติดต่อจากเอกชนมาหลายรายนะครับ
อืม
ที่จะนำกิจกรรมดีๆมาร่วมบูธเช่นกัน
อืม
นะครับ ก็ ปีนี้ผมเชื่อมั่นครับจะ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 แบบอะไรกิจกรรมจะ
แน่นแล้วก็ยิ่งใหญ่เยอะขึ้น
จะเยอะขึ้นและยิ่งใหญ่ขึ้นแน่นอน เพราะว่าอย่างน้อยก็มีสถานทูตที่ไม่เคยมาก็จะมา
อืม อ๋อโอเค
แล้วก็แล้วก็เรื่องของเอกชนที่มาเดิมอยู่แล้วแต่ก็น่าจะเอ่อเยอะเพิ่มขึ้น แต่แล้วก็หน่วยงานของรัฐซึ่งทำอยู่แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วก็ ก็ก็จะมาสนับสนุน